Here we go. โยกย้ายซ้ายเอา everybody one. Hey, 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 hey. Everybody one. Are you ready?
ขอไขสิทธิ์รองวิธีทั่วทั้งปัตตภีรับมือไกลศัตรูหน้าในวนาวีที่รูปร่างต่อตีแพ้พ่ายไป
เอยสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับ MR THAEN แล้วก็น้องชายอาจินแล้วก็น้องสาวแสงจันทร์เนาะมื้อนี้พ้อกันอยู่ที่เมืองโขงเนาะ
แม่น
อยู่ที่อ่าดอนโขงอยู่กับแคมป์ของเลย นี่โอ้ยธรรมศาสตร์โคตรดีมื้อนี้เฮามาอ่าอยู่ที่งานบุญช่วงเรือเนาะถือว่าพวกเฮามาขึ้นอยู่ที่เวทีบูธเบียร์เนาะ
บูดเบี้ยแม่น
ถือว่ามื้อแลงเจอกันจัดหนักจัดเต็ม
อืม
เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศแคมป์ของเนาะยามแลงของเมืองโขง อันนี้น่าจะเป็นลูกเรือเนาะ ทางนั้นกำลังซ้อมกัน
คอเพื่อจะจะได้คอเพื่อ
บ่รู้คือกันตอนนี้พวกเรามาฮอดอ่างานแล้วเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเช็คซาวด์ตอนนี้กำลังมาฮอดนักร้องหญิงสองคนยังย่างมา <laughs> โอเคแล้วจะพาเข้าไปในงานไป let's go
แต่หนทางห่างเหลือเกินนอกันกับเจ้ากำไปจออยู่กองกกพร้าวสาวเดียวเห็นก็หันหลังใส่
ตอนนี้กำลังเคี่ยวขุนขุนเคี่ยว อาจสิวุ่นวายแหน่จักหน่อยเนาะ
ທ່ານຮູ້ສຶກແນວໃດເນາະມື້ນີ້ເນາະ? ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນແຮງ ຕົບມຸກສາຜູ້
คนโสดอายุมือคืนหน่อย อันแล้วก็ค่อยส่งยิ้มอีกที ใครที่โสดก็เสยเสยละดี มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำสาวคนไหน หัวตา อายุมือข้างเดี๋ยวใจสิ่งดี อามีบ้างไหมใครช่วยบอกที อยากจะไปเมียได้ดีสบาย อาคนไหนโสดละส่งเสียงหน่อยวะ สຽงค่อยโพด อาคนไหนโสดละส่งเสียงหน่อยวะ โอ้โห เอาไหม อาคนไหนโสดละขอเสียงกรี๊ด โอ้ คนโสดหลายแบบอยู่ เฮ้ย อาจารย์ ข้อยสังเกตตู้นี่ ผู้หญิงบ่กล้าฮ้องเลย เออ มันมีแต่ผู้ชายบ่ มีคนคุมอยู่เด้
แม่น มีคนคุมเบิดเลย แล้วบ่ฮ้องซ้ำเนาะ
โอ้ย น่าจะมีคู่เบิดทุกคนแล้วนะ
เนาะ เอาไป
อะครีบไปไป ใครที่โสดละส่งเสียงหน่อยวะ สปากันไปเรื่อยๆกันนะคืนนี้นะครับถึงจะสวัสดีผู้มาเลยกันนะครับ
One, two, go. โยกย้ายซ้ายเอา everybody one hey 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 everybody one Are you ready? Hey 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 จะน่าจะเงินจะน่าจะไง
ขอไก่สิทธิ์รองวิธีทั่วทั้งปัตตภีรับมือไกลศัตรูหน้าในวนาวีที่รูปร่างต่อตีแพ้พ่ายไป